เหรียญที่ผลิตขึ้นพิเศษเนื่องในโอกาสสำคัญต่างๆนะคะ ก็เป็นเหรียญที่ สมควรเก็บนะคะ ไว้เป็นที่ระลึก ถ้าใครมีหลายๆเหรียญก็ถือว่า ไม่พลื้อนะคะแลกเปลี่ยนกับเพื่อนฝูงก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ถ้ามีเพียงเหรียญโรงเรียนก็ เก็บไว้เป็นที่ระลึกดีว่านะคะ ยกเว้นว่ากรณีเขาซื้อในราคาแพงๆซึ่งเราติดตามร้านดังๆใหญ่ๆเขารับซื้อเราไม่มีเบี้ยจ่ายก็สามารถไปขายได้นะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีพระมหากษัตริย์ สองพระองค์ นะคะ ซึ่งอยู่เคียงกัน ด้านหน้าและด้านข้าง หรือว่าด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็เขียนไว้ว่ารัชกาลที่หก รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า เจ้าอยู่หัว กับรัชกาลที่เก้า ก็พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ เหรียญราคาเท่าไรหรือว่าเป็นประเทศกลับไม้เดี๋ยวเรามาพลิกดูกันนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญประเทศตรงนะคะ อืมพลิกดูแล้วก็เป็นประเทศตรงคือ ยอดมงกุฎขึ้นข้างบนประเทศก้องพ่อหลวง รอเก้าและ รัชกาลที่หกก็ขึ้นข้างบนนะคะ กรณีที่ได้ผลิตเหรียญนี้ขึ้นเนื่องในโอกาสนี่ก็เขียนไว้เลยนะคะว่าครบ ร้อยปีกรมทหารมาที่หนึ่งนะคะ ครบร้อยปีนะคะ วาระสำคัญเลยนะคะ ก้องกรมทหารมาที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะ ก็ได้ผลิตขึ้นเป็นที่ระลึก ตรงนี้ก็เป็นวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเท่าใดคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะถ้าว่าดูไม่พลาดนะคะ ประเทศไทยซึ่งเขียนไว้ข้างหลังตรงนี้นะคะ สองพันห้าร้อย ห้าสิบ นะคะคงจะไม่พลาด แล้วก็จองเลขทักนิดนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเลยค่ะ แล้วก็เป็นเหรียญที่ เก็บได้เหรียญเดียวนะคะ ก็จะก็เก็บต่อไปนะคะเป็นเหรียญที่ระลึก เราดูเลขสิบนะคะหนึ่งอยู่ใน สีเทานะคะส่วน ศูนย์มาอยู่ในสีทองตรงนี้นะคะก็อยู่คนละชั้น คนละ สีกันนะคะ ซึ่ง ก็เป็นจุดสำคัญสำคัญที่ เหรียญของรักของหวงชอบสังเกตนะคะ เพราะว่าการที่เขารับซื้อเหรียญ มักจะมีสิ่งที่ ตื่นเต้นหรือสิ่งที่แปลกนะคะเช่นบล็อกเลื่อนบล็อกอะไรนี่ก็จะนิยมซื้อนะคะแต่ถ้าเป็นปกติธรรมดา ก็ไม่ค่อยมีใครจะซื้อนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ให้ทุกท่าน รับชมเพียงแค่นี้นะคะแล้วไม่ต้องพลิกกลับไปด้านหน้าด้านหน้าก็เป็นรัชกาลที่หกกับรัชกาลที่เก้านะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ สำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก้าวมาติดตามก้าวมารับชมนะคะ จะมีเหรียญและธนบัตร สวยๆสำคัญสำคัญหมายทุกท่านได้รับชมสวัสดีค่ะ